ดีไหมเดี๋ยวเราไปทานดูนะซาลาเปาชูศักดิ์แต่ตอนนี้ทานมะละกอชูศักดิ์ไว้ก่อน
อันนี้เขาสวอปจมูกพ่อมากใช่ไหม
อืม
คุณอาได้ยินไหมคะ
กินเอง
นี่เจอกันนะ เบอร์เดิมไม่เคยเปลี่ยนหรอกแม่
ห้องอัดน้องมิกเนี่ยเคยถ่ายรายการไหนป่ะ
ใช่หลายรายการอยู่มีรายการเอ่อมาสัมภาษณ์ด้วยจำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋ ออืม
อืมตัดตรงนี้ออกเถอะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอิหยังแว่ด้วยค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเอ็มที่ช่อง M Busarakum นะคะ แล้ววันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าหน้าสดมาก วันนี้เอ็มจะพาไปทำ one day vlog นะคะ นั่นก็คือวันนี้เอ็มทำอะไรบ้าง ไปที่ไหนบ้าง ทำงานอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วที่เหตุผลที่หน้าเอ็มสดขนาดนี้เพราะว่าเอ็มมีอัดรายการช่วงเช้านะคะ ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้า เอ็มจะต้องไปถึงที่นู่นเก้าโมงครึ่งนะคะ เพื่อที่จะ swab ก่อนแล้วก็เข้าไปแต่งหน้า วันนี้เอ็มมีอัดรายการที่ Workpoint Studio ค่ะ ซึ่งเป็นที่เดียวกับที่คุณพ่อทำงานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูนะคะว่าป้าป๋าอัดรายการหรือเปล่า เพราะทุกวันพุธเนี่ยเป็นวันที่เขาว่าจะต้องอัดรายการชิงร้อยชิงล้านนะคะ ถ้าสมมติว่าพ่ออัดรายการอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเวลาพ่ออยู่สตูดิโอเวลาพ่อทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แอบไปเซอร์ไพรส์พ่อกันดีกว่า ตามมาเลยวันนี้เอ็มทำอะไรตอนนี้นะคะก็แต่งหน้าแล้วก็ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่ในห้องที่แบบว่าเขาจัดไว้ให้กับแขกรับเชิญนะคะ เพื่อให้แขกรับเชิญทานอาหารเนอะเพราะว่าตอนนี้โรงอาหารของทาง Workpoint นะคะเขาปิดอยู่ชั่วคราว เพื่อต้องการรักษาระยะห่างของแต่ละคนนะ เราก็เลยมานั่งกินที่ห้องนี้แทน นี่แต่งหน้าเสร็จแล้วสวยมาก อย่างหวานอะนี่นะคะกับข้าวกองที่เอ็ม request ไปว่าจะเอาอะไรบ้าง เขาก็จะมีเมนูอาหารมาให้ เอ็มก็เลือกกะเพราไก่ แกงจืดฟัก แล้วก็ไข่เจียว นี่ก็เป็นน้ำดื่มของเรา รายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูซิว่าป้าป๋าเขาอัดรายการหรือยังนะ ถ้ายังไม่อัดเดี๋ยวจะแวะไปเซอร์ไพรส์เขาสักนิดนึง เพราะว่าเขาไม่รู้นะว่าเอ็มมาอัดรายการวันนี้ ไม่พ่อไม่ไม่ไม่พ่อเอ็มชอบคิ้วพ่อชอบอันนี้น้าหน่งกับลุงเท่งนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปชิมซาลาเปาเขาหน่อย
ของกุนเชียงกระเทียมนี่ก็ต้องแบบเจียวแบบสดๆดีไหมเดี๋ยวเราไปทานดูนะซาลาเปาชูศักดิ์แต่ตอนนี้ทานมะละกอชูศักดิ์ไว้ก่อนมะละกอก็ชูศักดิ์ครับ
จริงเหรอนะโอ้ธุรกิจซีพีเลยเนี่ยขายหมดทุกอย่างเลยนะ
ครับผม
ขายใจไหม
ขายไปหมดแล้วฮะ
อ๋อเหรอ
ครับไปไหนก็ไปไป
ใครซื้อบ้างที่ขายใจไป
ไม่มีใครซื้อฮะขายไปเรื่อยๆใครซื้อก็ขาย
อาจารย์ก็เคยขายมาแล้วทีหนึ่งใช่ไหมสายันนะ
ทำไมต้องแบกของกินมาเองอะคะ
อันนี้เขาสั่งมาให้
อ๋อ
ตอนเช้าพ่อเอาอันนี้มาแล้ว
ทำไมป้าป๋าไม่กินข้าวกองอะ
กินแล้ว
อันนี้เขาสวอปจมูกพ่อมากใช่ไหม
อืม
<laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการอ่านรายการนะคะ ก็ไปติดตามชมได้เลยนะคะ ที่ช่อง Workpoint นะคะ รายการสะใภ้จงเจริญนะ โชคดีมากตอนที่ไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะ มีลุงเท่งกับน้านงอยู่กันครบเลย ครบเซตแก๊งสามช่าหม่ำเท่งโหน่งเลยนะคะ เขาก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้เลยนะ อยู่ในห้องเดียวกัน แล้วก็พ่อก็จะแบกวัตถุดิบมาทำอาหารให้กินเนาะแล้วก็กินพร้อมกันหลาย ๆ คนเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างกันมากก็เลยเออเดี๋ยววันนี้แวะเข้ามาบ้านสักนิดนึง มารำลึกความหลังมากินข้าวสักหน่อยมาฝากท้องให้แม่ทำอาหารเมนูโปรดให้ทานดีกว่า ไปดูดีกว่าว่าวันนี้แม่จะทำอะไรให้ทานนะคะ แล้วก็จะไปดูด้วยว่าวันนี้ vkl เขาอยู่บ้านหรือเปล่า ยายมดกลับมาแล้ว เดี๋ยวจะทำเมนูพิเศษให้กินหน่อยนะคะ เอาตำส้มตำธรรมดาแล้วก็เมนูไข่หนึ่งอย่าง เป็นเมนูที่กินมาตั้งแต่เด็กเลยได้ไหมคะ ไม่ไข่กวนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
อ๋อไข่กวนใช่ไหมอ๋อไม่ได้กวนใครนะไข่กวน
ใช่คนละอย่าง ใช่ไม่ได้กวน
ไม่ใช่ได้ป่ะผมพุ่งมาได้หรอบอก เออมากับเป้าเฮ็ดเพื่อน ร้านอยากกิน นี่ไปขโมยเข้ามาป่ะเนี่ย
เอ้ยจริงหรือเปล่า อันนี้อาแปวนะคะ อาแปวเป็นน้องสาวของป้าป่านะคะ น้องสาวของพ่อนะ เรื่องสกปรกไว้ใจแปว <laughs> อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างมะละกอตรงนี้นะคะ อ่ามาให้ดู เวลาทำกับข้าวเขาก็มาล้างตรงนี้นะคะ เพราะว่าพ่อเขาทำไว้ข้างๆกับห้องครัวที่ผัดอาหารเลิศจะตายค่ะ ใครเป็นคนต้นคิดคะ
โอ้ยจะมีผู้ใดมีแต่เพิ่นตัว
แล้วก็ผัดกับข้าวอยู่น้ำมันกระเด็นใส่ไข่เป็นไงอะ
ก็นั่นเลยบอกไม่ได้หรอกลูกเอ้ยคนเรามันโตๆกันแล้วตอนนี้แม่ไปคุยกับคุณอาดีกว่าขี้เกียจคุยพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยแม่อย่าพูดเยอะ คนเขาอยากรู้อยู่นะ
จะไปสั่งกุ้ง กุ้งดองเกาหลีมากินดีกว่า พรุ่งนี้เขาไปอัดรายการอีก
แม่กินคนเดียวเหงานะ แม่ก็ชวนคุณอามากินสิ
คุณอาได้ยินไหมคะนี่เจอกันนะเบอร์เดิมไม่เคยเปลี่ยนหรอกแม่
และตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่บ้านของเอ็มแล้วนะคะ บ้านของคุณพ่อนั่นเองเนาะเพราะว่าอัดรายการเสร็จแล้วเราก็เลยอยากจะมาแบบดื่มด่ำกับบรรยากาศที่บ้านเราสักนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ห่างจากสตูเวิร์กพอยต์ขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศบ้าน แต่ไม่รู้ว่า vkl อยู่หรือเปล่าอืม vkl อยู่หรือเปล่านะ
เยี่ยม
ไอ้ว้าว
เอามาไม่เห็นบอกเลย
เออพี่เอ็มก็ไม่ได้กะว่าจะมา แต่พอดีว่าพี่เอ็มไปอัดรายการมา
เอานี้ถ่าย vlog ด้วยเลยเหรอ
เออถ่าย vlog ด้วย
ไปไหนมาพี่เอ็ม
ไปอัดรายการมาค่ะหน้าเต็มสวยไหม
อ๋อก็ว่า
สวยใช่ไหม
ไม่นึกว่ามาเซอร์ไพรส์โอ้
เออหน้าสวยใช่ไหมเออน้องมิกมีคนเขาบอกว่าเขาอยากเห็นห้องอัดน้องมิกถ่ายได้ป่ะ
มานี้เดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวมานี้หน่อยแสบตาฮะ
เฮ้ยจะบอกว่าห้องอัดน้องมิกเนี่ยเคยถ่ายรายการไหนป่ะ
เคยถ่าย
vlog ให้ตัวเองเหรอ
โหหลายรายการใช่หลายรายการอยู่มีรายการเอ่อมาสัมภาษณ์ด้วยจำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ อืม
อืมตัดตรงนี้ออกเถอะ
<laughs> มีหลายคนนะคะ request กันมาเยอะมากว่าอยากเห็นห้องอัดของ vkl ถ่ายได้เปล่า
ถ่ายได้ครับพี่เอ็มถ่ายได้
อ่า ถ้าใครอยากเห็นห้องอัดของ vkl นะคะ รอดู episode ถัดไปได้เลยนะ อันนี้ก็คือแบบเรียกน้ำจิ้มนิดนึงก่อนละกันเนอะ งั้น อี พี นี้เอ็มขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกัน One Day Vlog ของเอ็มก็จะมีแค่นี้เนอะไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวเล่นที่ฝั่งบ้านน้องเนอะเพราะว่าปกติจะอยู่แต่ฝั่งนู้นนู้นนู้นปกติเราจะอยู่กันแต่ฝั่งนู้นนะ แต่อันนี้คือฝั่งห้องอัดของ vkl เขา นี่ทาดา
เจอกัน อี พี หน้าครับ
วันนี้รายการอีหยังแว่ไปก่อนเด้อค่ะ คร่าวๆวันหนึ่งเอ็มก็ไม่มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะที่จะทำหรอกก็ทำแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเมนต์กด subscribe ให้ด้วยเด้อเจอกัน อี พี หน้ากับห้องอัดของ vkl งอ